ทางลัดที่ทำให้คุณสอบ TOPIK ผ่านได้รวดเร็วที่สุดง่ายที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดคือ เอาข้อสอบจริงมาฝึกทำแบบนี้ เพราะมันตรงจุดที่สุด และคุณจะได้คุ้นเคยและเคยชินกับรูปแบบข้อสอบ ก้างบอกว่าครูเท่สอนทุกวันไหมคะ <laughs> พวกเราอยากเรียนไหมล่ะ อยากเรียนครูเท่สอน ครูเท่เปิดคอร์สสอนเลย เอาบ้างเอาพิมพ์เอา เป็นคอร์สออนไลน์เรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนจากคลิปไลฟ์สดแบบนี้ ครูเท่ขึ้นกระดานพาเขียน บนหน้าจออธิบายละเอียดแบบนี้เห็นหน้าครูเท่แบบนี้กราฟิกสวยๆแบบนี้ อยากเรียนไหมครูคลุกคลีอยู่กับการสอบเรียนมหาลัยครูเท่ไม่เคยสอบตกครูเท่สอบได้คะแนนเกือบเต็มตลอด เพราะครูเท่รู้ความลับอะไรที่คุณไม่รู้ พัทราอยากลงค่ะ โอเค งั้นครูเท่เปิดคอร์สให้คุณเลยนะ 17 เทคนิคสั่งจิตให้คุณสอบ TOPIK ผ่านแบบไม่ต้องท่องคำศัพท์และไวยากรณ์เยอะ สิ่งที่คุณจะได้คือครูเท่จะไปรวบรวมข้อมูลครูเท่จะไปใช้ผู้ช่วยส่วนตัวระดับอัจฉริยะ ซึ่งก็คือ AI AI มันฉลาดเราใช้มันครูเท่ใช้ AI คัดกรอง เนื้อหา เจ๋งๆ ส่วนข้อ 2 คือครูเท่สอนเทคนิคให้คุณ ไม่ใช่สอนไวยากรณ์เยอะๆให้คุณ ไม่ใช่สอนคำศัพท์เยอะๆให้คุณ สิ่งที่ครูเท่โฟกัสและให้ความสำคัญสูงสุดในการทำคอร์สนี้คือให้คุณสอบผ่าน ข้อ 3 คือให้คุณหาคำตอบได้เร็ว คนที่แปลได้ทุกตัวไม่สู้คนที่หาคำตอบได้เร็ว แปลไปเหอะ แปลทุกตัว แต่ทำไม่ทันเวลาคุณก็เนื้อหาครูจะเอามาแบบนี้เลย เอามาจากหน้าตาข้อสอบจริงแบบนี้เลย เพราะคุณจะได้คุ้นเคยและเคยชินครูเท่จะสอนละเอียดแบบนี้เลยแบบที่สอนฟรีในไลฟ์วันนี้ แต่คุณจะได้เทคนิคเชิงลึก ความลับวงในที่เขาไม่มาบอกกันออกสื่อแบบเนี้ย เอาเป็นว่าคอร์สนี้สิ่งที่ครูเท่โฟกัสและให้ความสำคัญสูงสุดคือคุณสอบผ่าน ครูเท่จะไปใช้กลยุทธ์อะไรของครูก็แล้วแต่แต่บรรทัดสุดท้ายคือคุณสอบผ่าน ตามนี้เป็นคอร์สออนไลน์เรียนผ่านไลฟ์สดแบบนี้ เริ่มเรียนพร้อมกันสัปดาห์หน้า คุณชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว คุณเดี๋ยวทีมงานจะดึงเข้ากลุ่มเรียน แล้วครูเท่จะแจ้งนัดวันเวลาอีกที เรียนผ่านไลฟ์สดถามตอบกันสดๆ แบบนี้ คุณเรียนย้อนหลังตอนที่ว่างได้ทบทวนได้ไม่จำกัด มีคำถามส่งมาถามในคอร์สได้เสมอโอเคนะ ราคาเต็มอยู่ที่คอร์สละ 20,000 บาท แต่วันนี้ครูเท่อยากช่วยคุณ CF 3,900 บาท ไม่มีราคานี้อีกแล้ว 10 คนแรกเท่านั้นวันนี้เท่านั้น แคปหน้าจอไลฟ์นี้ไว้เลย แล้วส่งไปในแชทแล้วเดี๋ยวทีมงานให้เลขบัญชีชำระ ชำระเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะสร้างกลุ่ม Facebook ปิด แล้วก็จะดึงพวกเราเข้าไปนะแล้วเดี๋ยวครูได้แจ้งวันเวลานัดกันอีกทีว่าจะเริ่มเรียนวันไหน และใครที่ลงเรียนวันนี้ครูเท่แถมฟรีอีก คอร์สภาษาเกาหลีพื้นฐานก้าวแรก เป็นคอร์สออนไลน์มูลค่า 5,900 บาท